น่าทานมากๆเลยครับ ที่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับวันนี้จะนำท่านผู้ชมมาร่วมนะครับถวายกฐินสามัคคีนะครับที่ที่วัด
วัด
วัดอะไรนะครับ
หลวงพ่อวิริยังครับสีคิ้ว
วัดหลวงพ่อวิริยังนะครับอำเภอสีคิ้วจังหวัดราชจังหวัดนครราชสีมาครับไปดูไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับ ครับขอบคุณมากครับโอเค ครับบริเวณตรงนี้นะครับเป็นนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่วัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยังนะครับ จากราชบุรีนะครับตรงนี้จากราชบุรีนะครับทุกคนก็ มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับมาเดินทางมาไกลทีเดียวครับราชบุรีนี่ก็คือนะครับอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคสวัสดีครับอันนี้คือนะครับมามาจากกรุงเทพนะครับ ที่บริจาค ทรัพย์นะครับที่ดินให้กับวัดป่าหลวงพ่อวิริยังนะครับได้มาร่วมด้วยช่วยกันวันนี้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ร้านตั้งเยอะแยะไม่กี่ร้าน
ครับบริเวณด้านนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่มะละนะคุณน้อยนะทุ่งไร่ไก่นั่นเองนะครับ กำลังร่วมด้วยช่วยกันอยู่ครับครับ ทุกคนร่วมด้วยช่วยกันนะวันนี้ ครับ ครับนี้วุ้นสลิมนะครับแม่นีแม่ชวีราชบุรีครับ อันนี้คือวุ้นสลิมนะครับ แม่น้อยแม่เรียมราชบุรีนั่นเองนะครับตัวนี้นะ ครับ ครับมาจากราชบุรีครับรับก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ โอเคอนุโมทนาบุญ ครับสำหรับบริเวณตรงนี้นะครับก็สน.จิ๊บท้องถิ่นไทยได้เอาข้าวเกรียบกุ้งมาต้องถวายด้วยนะครับกับคุณครูชวีด้วยนะครับ
เหรอ
มาร่วมร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ
สาธุ
นะครับสาธุมาเยอะเหมือนกันครับ โอเค ไว้ด้วยกัน <laughs> โอเค วางไว้ก่อน เชิญด้านนี้เลยครับเชิญด้านนี้เลยครับ เชิญครับอามารับข้าวเกรียบกุ้งก่อน ข้าวเกรียบกุ้งนะครับเชิญมาด้านนี้เลยครับ รับข้าวเกรียบกุ้งนะครับ แจกลูกแจกหลานวันนี้ครับ หยิบได้เลยนะครับด้านนี้นะครับหยิบได้เลยนะครับ เจ้าภาพของเรารับหน่อย รับไปเป็นพิธี เชิญครับ รับแจกขนมนะครับเชิญเชิญ
ขนมโบราณนี้
มาด้านนี้ครับขนมขนม หารับขนมก่อนนะครับ รับขนมก่อน สวัสดีครับ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับรับขนม สวัสดีครับรับแจกขนมเชิญครับ รับขนม เชิญ รับขนมครับขนม อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปเป็นหนึ่งก่อน ครับ ครับบริเวณด้านนี้ครับผัดหมี่โคราชนะครับคุณตั้มไล่ทรัพย์สมบูรณ์รีสอร์ทนะครับ อันนี้คือผัดหมี่นะครับนำผัดหมี่มาร่วม นะครับแจกโรงทานนะครับตรงนี้นะครับ ครับด้านนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะครับสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาที่หนึ่งร้อยสิบนะครับโรงพยาบาลมิตรภาพเมโรเดียนสระบุรีนะครับ นะครับสระบุรี นะครับ จิตใจดีมากครับบริเวณตรงนี้ส้มตำลูกชิ้นนะครับร้านนะครับ วานิชสโตนนะครับทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสนะ ส้มตำน่าทานมากๆเลยนะครับมีลูกชิ้นขนมจีนนะครับ น่าทานมากๆเลยนะครับ โอ้ครับร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ครับครับโอเคครับแม่ค้าก็นะครับจิตใจดีด้วยนะครับสวยด้วยจิตใจดีครับน่ารักทุกๆคนเลยนะแม่ค้านะครับ จะมาทานด้วย
ส้มตำแซ่บ
อ๋อครับ ครับ ในวันนี้นะครับสน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับจะ มาทานส้มตำด้วยเนาะ
ค่ะ
ชื่อชื่อส้มตำอะไรนะครับ
ค่ะส้มตำไอ้ร้านวานิสโตนค่ะ
วานิสโตนอยู่ที่
ค่ะอยู่ทรัพย์สมบูรณ์ค่ะ
ทรัพย์สมบูรณ์ครับน่าทานมากๆเลยครับ
ค่ะ
แม่ค้าก็ใจดีนะครับจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลด้วยทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสครับ
ค่ะ
ขอให้ได้บุญได้กุศลนะครับภูมิใจทั้งผู้ให้เต็มใจทั้งผู้รับนะครับ นี่เขาเรียกว่าทานามัยบุญสำเร็จด้วยการบริจาคทานครับ
ค่ะ
ขอให้รวยรวยรวยแล้วก็เฮงเฮงนะครับ
สาธุสาธุค่ะ
ฝากอย่าลืมติดตาม
รวยเฮงๆเช่นกัน
โอ้ครับครับ อย่าลืมฝากติดตามช่อง YouTube สน.จิ๊บท้องถิ่นไทยด้วยนะครับเข้าไปใน YouTube สน.จิ๊บกำลังจะถ่ายทอดสด ครับครับโอเค โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนอยู่ต้นถ่ายรูปก่อน
น้องคุณน้องมาถ่ายรูปสิคะ
เฮ้ย ทุกคนน่ารักมากๆครับทั้งเด็กเล็ก และก็ทั้งผู้ใหญ่นะครับ เขาเรียกว่าครอบครัวหรรษานะครอบครัวอบอุ่นน่ารักทุกคนครับ ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆนะครับเป็นอภิชาติบุตรบุตรที่ดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ ครับ ครับนี่คือข้าวจี่แซนด์วิชนะครับแม่สุนานะครับ อันนี้ครับ อันนี้คือขนมหวานร้านหนูปอนหินทรายนะครับ เยอะมากๆครับ ขายดิบขายดีมากๆเลยครับ เป็นไงอร่อยไหมครับ อร่อยไหมเอ่ย โอเค อร่อยอร่อยมากๆเลยครับแม่น้อยครับ ครับสำหรับบริเวณด้านนี้เป็นกล้วยทอดเผือกทอดนะครับคาโดนะครับเต้าหู้ทอดนะครับ อันนี้คือ ทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับตอนนี้ครับ น่าทานมากๆครับ ครับ โอ้ขอให้ได้บุญได้กุศลนะครับจะอร่อยไหมครับ อร่อยมากๆเลยนะครับโอเคครับ ร้านนี้เป็นข้าวมันไก่นะข้าวมันไก่นะร้านนี้ คุณปู
คนถ่ายภาพทานได้ยังคะ
ครับยังครับผมถ่ายก่อนเข้ามาไลฟ์สดอีกทีหนึ่งมาจากที่ไหนครับ
สมุทรปราการ
อ๋อมาไกลด้วยครับมาจากภาคกลางเดียวกันนะครับ โอเคขอให้ได้บุญได้กุศลนะครับ อ่าเขาเรียกว่ามิตรสถานคือการให้เนาะ อ่าข้าวมันไก่สมุทรปราการก็น่าทานมากครับ สำหรับร้านนี้ร้านนะครับมา น้ำมะนาวผลไม้กลุ่มเด็กวัดนะครับกลุ่มเด็กวัด มามาจากที่ไหนครับกลุ่มเด็กวัด อยู่ที่ไหนเอ่ย กลุ่มเด็กวัดนี่อยู่ที่ไหน
น้ำผึ้งมะนาวครับ
อืมเนาะทำมงคลนะครับ อันนี้ผลไม้อบแห้งดอยคำนะ ไม่ฉีดทานด้วยนะครับ น้ำอ้อยสดครับน้องฟ้าใสหมดหรือยังครับ ผมหมดแล้วโอ้ครับมาไม่ทัน <laughs> โอเค ขนมจีนนะครับ ครับ เอานี่ให้นะครับครับขอบคุณมากครับครับขอให้ได้บุญได้กุศลนะครับ ครับวันนี้ศน.จิ๊บมาทดลองทานน้ำอ้อยสดนะครับน้องฟ้าใสน้องฟ้าใสก็นะ อ๋อ น่ารักมากๆเลยครับขอให้ได้บุญได้กุศลนะครับ ขอให้หวานเหมือนน้ำอ้อยนี่นะครับในจิตใจดีครับโอเค
สามสี่แปดเก้า
ลองชิมดูเข้มผมถ่ายไปก่อน หวานมากๆเลยนะครับ อร่อยนะครับ มาจากที่ไหนนะครับ
ทรัพย์สมบูรณ์ครับในหมู่บ้านนี่
อ๋อทรัพย์สมบูรณ์เนี่ยอำเภอสีคิ้วเนาะ
ครับครับ
จิตใจดีด้วยครับ จิตใจเป็นบุญเป็นกุศลด้วยนะครับ อันนี้คือนะครับขนมจีนแล้วก็ผัดซีอิ๊วนะครับครับป้าน้อยนะครับ ป้าน้อย ป้าน้อยฮะป้าน้อย คุณเรียมนะครับทุ่งไร่ไก่ไร่ไก่ สวยมากๆเลยนะ สวยมากๆเลย
อ๋อ มาจากราชบุรีเนี่ย
ครับไปได้บุญได้กุศลนะครับเดินทางมาไกล น่าทานมากๆครับ น่าทานมากๆครับ
มาร้านนี้ได้เลย
ครับ ครับรับไปครับจากราชบุรีครับ
อ๋อ
ไปได้บุญได้กุศลนะครับ ได้บุญได้กุศล ครับครับ
อันนี้ขายประจำหรือว่าทำเอง
อ๋ออยู่ใกล้ๆบ้านสั่งมาเองครับใกล้ๆบ้าน โอเคครับครับ หารับ เอามาด้านนี้ครับ รับไปครับรับไป หาได้รับไป รับไป รับไปได้เลยนะครับโอเคโอเค จากราชบุรีครับราชบุรี เจ้าของมาเองครับเจ้าของมาเอง
ระวังยายลูก
โอเค อ่า จากราชบุรีครับรับไปเลยครับ
ไหน
อ่าโอเคยอดเยี่ยมมากครับ สุดยอดเลย
ไม่ได้กินเดี๋ยวจะเดินเอากำหนดการให้อาจารย์ต้อง
ครับ
ถ่ายรูปเหรอคะ
ครับ
ไลฟ์สดเหรอ
ครับจากราชบุรีนะครับ อันนี้คือ นะครับอ่าว่าบริจาคเนาะที่ดินเนาะ ให้กับวัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยัง ราชบุรีครับมาร่วม ทำบุญทอดกฐินสามัคคีด้วยครับร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
อนุโมทนาบุญกับคุณพี่ด้วยนะคะ
ครับครับโอเค ถ่ายไว้ก่อนค่อยไลฟ์สดทีหนึ่ง
แต่งหน้าหัวจะตื่น
เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆเข้ามาร่วมทำบุญนะครับ วัด หลวงพ่อวิริยังไร่ทรัพย์สมบูรณ์นะครับอำเภอสีคิ้วจังหวัด นครศรีธรรมนครราชสีมา อร่อยไหมครับยัง <laughs> พออยู่ที่นี่เนาะ โอเค ไปได้บุญได้กุศลนะครับ ครับจิตใจดีมากๆเลยนะครับ ติดตามช่อง YouTube สอนจิ๊บด้วยนะครับเดี๋ยวผมกดให้ก็ได้ อ่าสอนจิ๊บสอสลานหนูสอสลานหนูจุดจิ๊บ เออ
สอนอ
ผมจดกดให้ดีกว่าจะได้ง่าย พออยู่นั่นเด้ออยู่ชลบุรี
ใช่แล้ว
อ๋อสอนจิ๊บนะ
แถวหนูอยู่แถวแหลมฉบังโน่น
อ๋อ
ขับรถ ชลบุรีโคราชเหมือนระยะทางยี่สิบโลอ่ะ <laughs> ไปมาบ่อยมาก
เออ อ๋อครับแล้วบ้านอยู่ไหน
ที่แถวเนี้ยพี่อยู่ฟากนู้นอยู่ฝั่งถนนฟากนู้น
ก็เลย
อยู่ฝั่งนู้นก็นี่พี่ชายหนูอยู่ที่นี่
อ๋อ ก็เลย เอ๊ะทำไมไม่ขึ้นวะ
ทำไมไม่ขึ้นน่ะ
อืมยังงง เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปก่อน ทุกคนกินกันนั่งอย่างเด็ดอร่อยครับ บริเวณด้านนี้ร้านข้าวขาหมูน้ำมะพร้าว ห้าร้อยขวดนะครับวาริสาสมาธินะครับบริเวณด้านนี้ครับ ข้าวขาหมูครับน่าทานมากๆเลยครับ ครับน่าทานมากๆเลยข้าข้าวขาหมูนะครับ จิตใจดีมากๆครับมาจากที่ไหนครับ
หนึ่งสี่สามวัดศรีรัตนธรรมารามค่ะ
อยู่ที่ สี่สาม โอเคขอได้บุญได้กุศลนะครับ อันนี้ก็คือไอศครีมครับ ครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับขอได้บุญได้กุศลนะ อืมอร่อยมากๆเลยครับไอศครีม สรรเสริญพระ นิพพานใช่ไหมครับ โพเขียวอยู่ที่ไหนครับ
ที่นี่ค่ะ
อ๋ออยู่ที่นี่ ผมมาจากราชบุรี วัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยัง หมู่บ้านหนองยายกาตาตำบลหินกองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับวันนี้มาแจกโรงทานก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็ขนมอยู่ด้านหนึ่ง ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ บริเวณด้านนี้ข้าวจี่ข้าวต้มผัดนะครับข้าวเบียดตลาดแตกนะ บริเวณด้านนี้ น่าทานมากๆเลยครับแม่ค้าใจดีทุกคน อันนี้คือข้าวจี่นะครับข้าวจี่ น่ารับประทานมากๆเลยนะครับข้าวจี่ ทุกคนก็จิตใจดีมากๆเลยครับ น่าทานมากๆ แม่ค้าก็ใจดีด้วยครับ แจกโรงทานใจใจดีมากๆเลยนะ ถ่ายรูปไปหน่อยโอเคถ่ายรูปไปหน่อย โอเค น่าทานมากๆเลยครับ ที่ ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ อย่าลืมฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สรจิ๊บก้าวเดินต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ